สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูแนะนำของเรานะคะพะแนงหมูนะคะ ผัดพะแนงหมูนะคะ เราใส่พริกพะแนงนะคะ แล้วก็เนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ หนึ่งก็พริกแกงนะคะ พริกแกงนะคะ จะตำเองก็ได้หรือจะซื้อก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่มะเขือไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปใส่มะเขือพวงเยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็มาผัดมาผัดนะคะ แล้วก็หมูเราก็เอาไป ไปรวนไว้ก่อนนะคะ ให้มันเปื่อย นี่นะคะ นี่ให้เดือดๆมากๆเลยจ้ะ ผัดพะแนงหมูนะคะ เมนูแนะนำวันนี้เรา ผัดพะแนงหมู นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ให้เขาร้อนมากๆนะคะ หนึ่งวัตถุดิบมีนะคะ เนื้อหมูนะคะ อ่า แล้วก็ มะพร้าว มะพร้าวนะคะ มะพร้าว เนื้อหมูมะพร้าว ค่ะ แล้วก็คือ พริกแกงนะคะ ใบมะกรูดนะคะ มะเขือพวง หมูต้องเอาไปหมักให้ เอาไม่ใช่ไปหมักนะคะ เอาไปรวนนะคะ เป็นเนื้อหมูเอาไปรวนนะคะ ให้นิ่ม ให้นิ่มแล้วก็เอาให้มันนิ่มให้เปื่อยนะคะ ให้เปื่อยแล้วก็เอามาผัด มันจะไม่เหม็นคาว ตกใจเลยจ้า รวนนะคะ ให้กะทิมันออกมันเยอะๆ นี่ค่ะ ออกมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดนะคะ ปิดแก๊สนะคะ คือขั้นแรกก็เอาพริกนะคะ เราไม่ใส่น้ำมัน เราใช้น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็พริกไปคั่วนะคะ ผัดพะแนงไปคั่วให้เหลืองๆนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูที่เรารวนเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะ ใส่ใบมะกรูดให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราเป็นคลิปแนะนำนะคะ เมนูแนะนำว่า เราจะทำมาแล้วเราก็มาอธิบายนะคะ อันนี้เราจะปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักใส่จานเลยจ้ะ นี่นะคะ มะเขือพวงต้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณนิดหน่อย ค่ะเราก็มาใส่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ผัดพะแนงหมูเนื้อหมูล้วนๆเลยจ้า
Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet, but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted.
พะแนงหมูจะออกรสหวานนิดหน่อยนะคะ
We've been lying from the start.
ไม่ไม่ หวานมากนะ
Yes, I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh. Oh, but if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile.
นี่ค่ะ แล้วก็ตักเรียบร้อยนะ คะ ค่ะ เราตักเรียบร้อยแล้วนะคะ
Oh, oh,
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็
different things to do, and every one of them including you.
นี่นะคะ
We had a
ผัดพะแนงหมูนะจ้า อันนี้จะ
I
พะแนงหมูก็ใส่อะไรบ้างนะคะ ก็ดูในตรงนี้นะ
lonely.
มีเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูแล้วก็เราเอาเนื้อหมูเนี่ยค่ะ ไปรวนให้ให้ให้ออกกลิ่นนะคะ ดีๆนะคะ ค่ะ ออกกลิ่นพริกนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ